ผมหนาจาก Carsideteam ครับ คันข้างหลังผมนี้นี่คือ All New BMW X3 ครับ ต้องบอกว่านี่คือ Generation ใหม่ล่าสุด เปิดราคาในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว มาดูกันว่าคันจริงเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าบรรยากาศจะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ รถเนี่ยคือเขาจอดอยู่ตรง ที่เรียกว่าเป็น drop off ของโรงแรม Grand Hyatt Bangkok นะครับ ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนหรือมุมภาพแปลกๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย คันที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ได้เผยโฉมนะครับ แล้วก็รุ่นย่อยที่จะจำหน่ายในประเทศไทยในงาน Motor Expo 2024 ไป หลายคนก็คาดการณ์ว่าสรุปแล้วราคาจะเท่าไหร่อะไรอย่างไร ที่สุดแล้ววันนี้ BMW ประเทศไทยประกาศราคาแล้วนะครับสำหรับ BMW The New X3 จะใช้คำว่า All New ก็ได้นะAll New X3 นะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการใน Generation นี้จะมีเพียงแค่ 2 รุ่นย่อยนะครับ และเป็น 2 รุ่นย่อยที่มีเครื่องยนต์ ICE นะครับ ตัว Plug-in Hybrid ยังไม่มานะครับ ก็อาจจะต้องรออีกพักใหญ่ รวมไปถึงตัวไฟฟ้าด้วยนะ อาจจะต้องรอด้วยนะครับ ในส่วนราคานะครับ ถ้าเป็นตัว X3 20d M Sport Pro X Drive ราคาจะอยู่ที่ 3,799,000 บาท ส่วน X3 M50 X Drive คันที่เราจะพาชมกันในคลิปนี้อยู่ที่ 4,499,000 บาทนะครับ ประมาณนี้สำหรับ เรื่องของราคาใน X3 นะครับขุมพลังของตัวเนี้ย M50 X-Drive นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Twin Power Turbo 3.0 ลิตร 6 สูบนะครับ พละกำลัง 398 แรงม้า ซึ่งเป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 380 แรงม้า แล้วก็มีตัว Mild Hybrid นะครับ 18 แรงม้า ก็กำลังรวมจะอยู่ที่ 398 แรงม้า แรงบิด 580 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Steptronic และมีขับเคลื่อน 4 ล้อ X-Drive นะครับ ในแง่ของดีไซน์ต้องบอกว่า หลายคนแซวนะ ตอนที่เปิดตัว แบบ World Premiere เนี่ย นี่คือคาปิบาร่าหรอ ใช่หน้ามันเหมือนคาปิบาร่ามากเลยเอาจริง และสีเนี่ยก็ใช่ด้วยนะ นี่คือสีที่เรียกว่า Dune Grey Metallic นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นสีออกครีมครีมนะครับ ถ้าตีเป็นความหมายของเขาก็บอกว่าเป็น grey ก็คือเป็นเทา แต่นี่มันเป็นสีแบบเนื้อทรายอะนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าดูสีกับหน้าตาคือคาปิบาร่าเลย นี่คือคาปิบาร่าติดล้อจริง ๆนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า <laughs> คาปิบาร่านะครับ จะไม่ได้เป็นลักษณะแบบตัวกระจังหน้าที่จะ ยาวๆเป็นแบบเหมือนตัว M2 M4 นะครับ หรือหลาย ๆ รุ่นที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะยังคงเห็นได้ชัดอยู่ก็คือตัว Iconic Glow ซึ่งในตัว X3 เขามีมาให้นะครับ นี่ ติดตั้งมาให้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็น Adaptive LED นะครับ ดีไซน์สวยงามนะ ล้ออลอยครับ ไอตัวนี้ล้ออลอยของเขาเนี่ยติดตั้งมาให้ ใช้คำว่าโอ้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ไซส์ของเขา 21 นิ้วนะครับ ใส่ยางของเขาเนี่ยรู้สึกจะ 255/40 R21 นะครับ แล้วก็มีคาลิเปอร์สีแดงนะครับ นี่ติดตั้งมาให้ ตัวลายจะเป็น M Sport Two Tone สีดำเงินนะครับ แล้วถัดขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวก็จะตกแต่งเป็นสีเงิน แล้วถัดขึ้นมาครับก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำเงานะ พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องรอบคันฝังไปในตัวนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็ มีความคล้ายๆคลึงกับตัวเดิมนะครับ แล้วก็นี่ หันมาด้านท้ายไฟท้ายแปลกตานะครับ เรียกว่าได้แรงบันดาลใจจาก ตัวรุ่นพี่นะครับ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะ iX นะครับ หรืออีกหลาย ๆ รุ่น ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเรียกว่าเป็นธีมดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกว่าผมมีกุญแจนะครับ นี่ ผมมีกุญแจปึ้ม ก็ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ซึ่งสามารถเปิดได้จะสั่งผ่านรีโมทหรือแม้กระทั่งเตะเปิดฮะ นี่ เตะเปิด นี่ อ่ะเตะเปิดอีกทีนึง ฮึบ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทรวดทรงก็จะดูเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับ โอ้โห ตามสไตล์ของ BMW นะครับ ที่ เข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีแสงสีอะไรนิดหน่อยกด นิดนึง ก็ต้องบอกว่าเป็นธีมที่คุ้นเคยนะครับ จอยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง ใน BMW หลาย ๆ รุ่นก็จะใช้ลักษณะนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของตัว Ambient Light นะครับ ตัวแผงประตูที่ออกแบบมา ดู สปอร์ตมากขึ้นนะครับ จะไม่ได้ดูแบบว่าพรีเมียมจ๋าขนาดนั้นนะครับ ทั้งในส่วนของ ตัว control ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถก็จะอยู่ ในลักษณะเนี่ยอยู่ใกล้มือเลย อันเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็น เรื่องไฟนะ เฮ้ยแต่ว่าก็อยู่ในลักษณะที่ใกล้มือแล้วก็ Memory Seat ซึ่งแบบ controller อยู่ง่ายๆเลย ฝั่งผู้ขับขี่มีให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ในส่วนของ ด้านผู้ขับขี่แน่นอนเขาก็จะมีจอ นะครับ ซึ่งก็เป็นจอมาตรวัด ที่มีขนาดใหญ่นะครับ 12.3 นิ้ว และมี Head Up Display นะครับ ในขณะที่ฝั่งของจอกลางตัวนี้ 14.9 นิ้ว และเป็นระบบปฏิบัติการ BMW OS เวอร์ชัน 9.0 นะครับ เขามีมาให้เหมือนกัน ซึ่งรองรับในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน BMW Connected Drive BMW Digital Premium ที่รองรับการเล่นวิดีโอสตรีมมิ่งเสริมด้วย DTS Auto Stage Video Service จาก TiVo นะครับ Air Console Game ก็มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่า My Mode และ Effect ไฟในรถตามที่เราต้องการ แล้วก็เซฟผ่านค่าใน BMW ID นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็รองรับ BMW Digital Key Plus ที่ทำงานร่วมกับ UWB Ultra Wideband Radio นะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานมือถือได้ และแน่นอนครับ ตัวท็อปเขาก็จะมีลำโพง Harman Kardon นะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยก็เป็น 3 ก้านนะครับ มี Paddle Shift ให้ แล้วก็จะมีปุ่ม Boost Mode ให้นะครับ ก็จะเพิ่มพละกำลังสูงสุดในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ยังเป็นปรับ ปกตินะ สูงต่ำยืดเข้ายืดออกก็สไตล์ปกตินะครับ ตรงกลางคอนโซลก็จะแถบ เขาเรียกว่าเตะตาพอสมควร แล้วตัว Ambient Light เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ตรงแผงประตูนะ กลางคอนโซลกลางก็มาถึงตรงเนี้ยฐานด้านล่างนะครับ ซึ่งด้านล่างเขาก็จะมี USB Type C 2 จุด แล้วก็ตรงนี้น่าจะวางพวก Wireless Charge ได้ อ่ะผมลองวางดูสิ เหมือนเป็นที่วางมือถือซึ่งมันพอดีตัวมาก แล้วก็คันเกียร์เป็นคันเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัว Switch นะครับ iDrive ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม My Mode นี่ สามารถปรับได้ โอ้ มีโหมดไอ้นี่ด้วยนะ Silence นี่เพิ่มขึ้นมาด้วย นะครับ ส่วนเบาะก็ตัดเย็บแบบสปอร์ตดีนะ ตัววัสดุก็จะมีความ ตึงๆมือหน่อยนะครับแหงนไปด้านบนมีกล่องเก็บแว่นนะครับ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่นะครับ แล้วก็มี Panoramic Sunroof นะครับเขาก็มีมาให้ อ่ะ นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่เราเปิดไฟ เปิดให้เห็นเลย นะครับ มาดูเบาะหลังกันนะครับสำหรับ All New BMW X3 มันก็จะเป็น SUV ที่ ไซส์โตขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบกับ X1 นะครับ แล้วก็ เป็น SUV ที่ได้รับความนิยมด้วย มาในวันนี้เขาเปลี่ยน generation ละ ก็ถ้าเอาความรู้สึกในเรื่องของเบาะนะครับ เบาะมีความตึงมากนะครับ เบาะรองนั่งคือตึงจริง ๆ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ย ใช้คำว่าไงดี ด้านหลังเนี่ย ตัวพนักพิง พนักพิงรู้สึกว่ามันจะดูตึงๆหน่อย แต่ว่าเบาะมันจะมีความ โอบตัวเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ โอบกระชับตัวพอดีนะครับ เบาะหลังเขามีนี่ ม่านบังแดดนะครับ มีมาให้ แล้วก็มีไฟ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟอ่านแผนที่นะ ส่วนการชาร์จไฟนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ มือถือแท็บเล็ตอะไรต่างๆ ก็มี USB Type C 2 ช่อง อยู่ตรงใต้สวิตช์แอร์นะครับ แล้วก็ แอร์เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะแบ่งโซนได้นะครับ 3 โซน ด้านหน้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังโซนเดียว สามารถปรับในเรื่องของอุณหภูมิได้ เรื่องของพัดลมอะไรต่างๆได้ แล้วก็นี่ ช่องแอร์ที่สามารถปรับทิศทางได้ แสงอาจจะไม่ค่อย ใช้คำว่า แปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมถ่ายในจุดที่ใช้คำว่าเขาเอารถจอดโชว์อยู่แล้วก็เราไม่สามารถขยับไปไหนได้นะครับ นี่ ก็มีมาให้ เหมือนตัวนี้จะเป็นตัว Travel Dock Travel Bag ก็คือเหมือนจะเป็นตัวโต๊ะสำหรับการเขาเรียกว่าเป็นตัวโต๊ะที่ถอดประกอบได้นะครับเผื่อคุณจะนั่งทำงานด้านหลังก็ได้ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบเดียวกับตัว i5 นั่นเองนะครับ พื้นที่ก็ อันนี้ ก็เหลืออยู่นะ ก็พอเหลืออยู่นะ แต่การนั่งไขว่ห้างอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเอาจริงๆแล้วผมมองว่า มันอาจจะรู้สึกว่าความสบายก็ดูตึงมืออ่ะมันดูตึงมากๆเลย อันนี้เป็น first impression นะ รู้สึกได้ว่าเรื่องของความนุ่มสบายเนี่ยจริงๆถ้าเทียบกับคู่แข่งที่ใกล้เคียงถามว่าเป็นอย่างไรไอ้คู่แข่งที่อยู่ใน segment ใกล้ๆกันเนี่ยก็รู้สึกว่า วัสดุเนี่ยจะ โอเคความสบายจะต่างจาก generation ที่แล้ว แต่ว่า มันยังสบายกว่าตัวนี้ไหมก็ยังสบายกว่าจริงๆนะครับ เบาะก็ยังพับได้นะครับ เป็นลักษณะ นะครับ นี่ เป็น40 20 40นะครับนี่ก็คือสามารถที่จะพับนะครับ เพื่อเหลือเพียงแค่ จะเป็นเบาะตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นส่วนนี้ก็ได้นะครับ คือมันก็สามารถสลับได้ หรือในกรณีที่ของใหญ่ เราต้องบรรทุกของหรืออะไรเงี้ยสามารถพับแยกได้นะครับโอ้นี่ก็แอปนี่ เป็นแบบ 40 20 40เนี่ยครับ สมมุติเจอของยาวๆก็พับตรงนี้แล้วก็ ใส่ของได้เลยนะครับ เป็นสไตล์แบบรถยุโรปนะ มือจับ มีมาให้นะครับ แต่ว่าเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้นะ โอ้โห4 ล้าน 4แต่ไม่มีสิ่งนี้ แต่ว่าชอบบรรยากาศแล้วก็การดีไซน์ของคอนโซลที่แบบ ดูเขาเรียกว่าไงดีมันล้ำไหมมันก็ใช้คำว่าดูล้ำตามสไตล์ของ BM ในยุคปัจจุบัน แต่ มันเพิ่มความขี้เล่นเข้าไปนะครับ เพิ่มความซุกซนมากขึ้นนะครับ ด้วยวัสดุด้วยอะไรต่างๆนะประมาณนี้ครับ วันนี้เราพาชมรอบคันสำหรับ All New BMW X3 นะครับ ราคาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่เราพามาดูคือตัว M50 นะครับ 4,499,000 บาทนั่นเอง และอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ BMW X3 20d xDrive M Sport Pro นะครับ 3,799,000 บาท โดยทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับ ไม่ว่าจะ M50 หรือแม้กระทั่งตัว 20D นั้นก็ได้รับการรับประกัน BSI ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่รวมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจไม่ว่าจะตัวเบนซินหรือดีเซล ก็ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศนะครับ ส่วนการลองขับ รอก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรามีจังหวะและคิวที่ลงตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาขับเจ้าคาปิบาร่าติดล้อให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ